เด้ มีสายสากมีนั่นครบ
โอ้
เด้โอ
โอ้ยขอ้บมุกขอบใจเลยล่ะ
ได้โทรศัพท์ สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเด้อ มีน้องนาจะเดินทางเอา ของขวัญไปมอบให้FC เนาะ เพิ่นฝากมาแต่ไทยเพิ่นเด้อท่านผู้ชมเด้อเพิ่นฝาก โทรศัพท์มาให้แม่เนาะให้น้องนาแกะให้เบิ่งว่ามีโทรศัพท์บ่ในนี่ บริษัทนี่ไว้วางใจได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ใครอยากใช้บริการเพิ่นก็ใช้บริการเพิ่นได้น้องนาขึ้นที่อยู่ให้เนาะ เป็นบริษัทฮับ เครื่องลาวไทยเนาะเพิ่นให้น้องนาแกะเบิ่งว่ามีบ่โทรศัพท์ในนี้ นี่ มีเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ มีจีมอกอีเมลหยังคักแน่ละหอกรหัสเนาะ นี่เพิ่นฝากมาให้ครอบครัวเพิ่นเด้อผู้ที่น้องนากับน้องนี่ไปตามหาญาติตอนนั้นเด้ท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวสิไปมอบให้เพิ่นเนาะ ไปส่งเพิ่นเด้อ ก็สิมีขนมข้าวต้ม มีตัวมีเนาะขนม นี่ เห็นโทรศัพท์แต่ก็ดีใจแล้วท่านผู้ชมเอ้ยไปเบิ่งเพิ่นสิดีใจบ่เนาะครอบครัวเพิ่น นะ ถ้าได้ติดตามตลอดก็สิฮู้ตอนนั้นไปตามหาญาติเพิ่นไปทำงานอยู่ไทยหลายปีบ่เคยกลับมาจักเทื่อเนาะ อ่ะ ไป
เป็นโลโลเท่าไหร่ โอ้ยก็ซื้อมิตร90
ขึ้นอยู่น้ำลายเอ้ย
ก็สิซื้อว่าอาหารน่ะบ่เอาดอกแสนสาว จะได้โตวิตายนี่แหละ
นะ
ตัวใหญ่ก็ตายคือกันแล้วมันจะถึงน้ำหอน
นาทายเอากินตอนเมาเนี่ยนะ
เออ
ใส่ละติตี้2 โล
เออ 2 โลแสน
เอาประกันมาบ่ตาย
เออ
โอ้เขาใส่นั่นล่มอุกซีบ่ไหนฮะ
อืมใส่สีให้
เดี๋ยวมันบ่ตายมันอยู่หลายจักชั่วโมงไอ้หมด
หัวอาหารหน่อยเท่าไร
เบิดมือเลยแก
อ๋อ
แม่เท่าไร ฮะ
ระหว่างการเดินทางท่านผู้ชม
ถือไปปล่อยใส่หน้า
เดี๋ยวจะหน้า
คุณป้าเพิ่นสิเอาไปปล่อยใส่นาสิไปเมืองโขงเนาะ
เต็มเด้อ
ไปที่หน้ากับย่างสองเพื่อ
เอาเครื่องให้เพิ่นก่อนแล้วก็สิเดินทางไปเมืองโขงต่อเด้อ
ใหญ่จะไปกิน ทำซบ นะ
เท่าไรหัวอาหารหน่อยนี่
10
มา
จักโภาษาหน่อยมัน
สองทง ไปทง บะแลเบิดอันนี้ซื้อเองนะ
โอ้สิไปตอนเขาบ่ป่ะ
ไปก่อนก็
โอ
บริยาขา
้
กินไปทรงเพื่อ
เอาเบิดได้อาหารบักทงหัวอาหารเอาเบิด
ตอนไงเขาไปลักเอาไปก่อน
ซื้อสองแบบว่าเอาสี่บัดนี้เอาเบิด
ใส่สองทงที่จะหามหันโอ้ย ก็ประยัดทงไปในกระเวียน
ตอนผู้ซื้อ
มันถือใครซองหน่วยไม่ได้ใส่ซองโอ้ยลูกเอ้ยกำไปแล้วก็พักเกาะจะหมอ อาข้องขอก่อสร้าง พักเกาะจะหมอ
ก่อนจะล้างรถลูก
ไปล้างรถเด้อลูกเด้อ ล้างรถล้างรถ
เออล่ะทานแต่ข้าว
มีบอกไปหมดอาหารเพิ่นแหน่
เลย
แม่สาวมาขอค่ะ
กินเขาเลยอยากเขา
อ้าว
เอาเงินเนี่ย
เด้อ เด้อ
แม่สาวอยู่ไสทัน
แม่เฒ่าอยู่ไสแม่เฒ่า
ไปรักแป๊ถูกละ
แม่เฒ่าคนอยู่ไสเด้
เอาแม่เอา
ฮะ
อยู่บ้านใดเด้แม่เฒ่า
ข้าวหัวอาหารสี่ทง
ก็พ่อดังควยเข้าลูกละ
40
สิไปขอล้างถ้วยเขาบ่แม่เฒ่าคนบ้านใดน้อ
บ่ได้ยินอีกแล้วแม่เฒ่าอยู่ไส
แม่เฒ่าอยู่ไสขาหน่อยถามแหน่
นี่ลูก อยู่รักหาแล้วพวกนี่ครับ
ฮะ อยู่หลักหกเพิ่นสิไปย่างไปหลักแปดไปขอล้างถ้วยเด้ไปบ่ไปล้างนำแม่เฒ่าเวียง
โดย โดย ฮะ
เด้นำแม่เฒ่าเวียงนี่
เออ
ไปบ่ไปล้างถ้วยนำเพิ่น
ไกลไกลไปบ่ได้ดอกในเมือง
ในเมืองคุณบ่นั่ง
บ่มีอันนั้นบ่บ่มีพี่มีน้องมีลูกมีเต้าเลี้ยงบ่
ลูกนี่มืดนั่งเลย
ดูนี้เบิด
มีไปใส่
อยู่อาจจะเปิดมืด
มันก็ไปอยู่น้ำขาวแม่เอ้ย
โอ้ยไปจะลูกเขาจะดีเขาจะป้ายก็ไป
โอ้เลี้ยงแม่เฒ่าอีก
นั่ง
ราคาพ่อเฒ่า
90 ปลาย
ป่วยแล้วก็ว่า
ค่าผัวแล้วบ่ล่ะบ่
ขีดขาก็ไป
เออราคาผัวเรา
ได้ลูก
ค่าพ่อเฒ่า
โดย เอาคอยย่างเด้อแม่เฒ่าเด้อย่างไปล้างถ้วยให้เขาแต่อีโต
ต้องละโลกวะเนี่ยครับ ยังผมนึงมันบอก
หายได้เด้อเงินนะด้วยด้วยใช่แล้ว ทอนบ่ทอนบ่
ยังไปเปลี่ยนอยู่
เก้าสิบเดี๋ยวเช้า
สาวหมดสิซื้อทุเรียนไปต้อนพี่น้องเมืองโขงท่านผู้ชม ระหว่างการเดินทางเนาะ
ข้าวเขาบอก
ทำอิฐก็สิเดินทางไป
แนวไทยอยู่ลาว
มอบมือถือโทรศัพท์ให้
เรียนลาวบ่เด่นรถอะไร ลาวซะ
ว่าคือภาษา
ลาวซะเอาหลาย
FC ก่อนเนาะ
ไรบ่ไรคือภาษาตีแม่
เพิ่นฝากมาให้พ่อให้แม่เพิ่น
โทรมาเหรอโทรมา ปลาดุกพันจะขายโลเท่าไหร่
โลพ่อหาแม่ เป็นยังเจ้าเจ็ดเป็นลูกทหาร
ทุกเวิร์ดบ่หนอ
ลูกเปิดเดียว
ปลาดุกหน่อยนะลูกอะไร
เป็นลูกโลทหารเนี่ย
ปลาดุกหน่อยอะไร
บ่มีโอ้พูดนี่จะอยู่ผุนอยู่
โอ้
นี่จะอยู่แม่เมฆข้าวหอย อันนี้ถ้ามีแต่ปลาลูกกินด้วย
เออ
ทุเรียนหยังเอื้อย ทุเรียนหยังเด้
เรียนนี่นะเรียน
โอ้ทุเรียนพื้นบ้านท่านี่แดงบ่เป็นทุเรียน
ทุเรียนลาวพื้นบ้านเราเองท่านผู้ชม
ว่าเป็นพันธุ์ไทยบ่ 150,000 เนาะ
บ่คนบ้านเฮา
150,000แน่รุด
รุดขวนมันออก
6 โล 150,000ท่านผู้ชม
เดี๋ยวไว้นอกได้บ่
ไปนอกแล้วมันบืดออกวันไหวหันใส่บนเกลือหันเด้อเป็นยังดอก
150,000 กีบเนาะ6 โล
เต้งเกลือหัน
มัดไม่ที่น้องเลย
มัดดอก
ใจเด้อ
เออใจลูก ตัวหมอกมองก็บอก
บักอื้อบักไม้บ้านเราบ่อึดเลยยามนี้ท่านผู้ชมเห็นบ่
ทุเรียนบ้านเฮามีแต่มันโดดเอง
บักเขียบ
เออ สุดท้ายกันหน้า
อ้าวก็ถือ
มันตัวหมอกมองนี่แม่มา
หมอกระแตก
เดี๋ยวนี้ นี่ค่ะ
เหาะทางเขาอะเนาะ
งานญี่ปุ่นนะ
โอ้ <laughs> สบายดี อ่า เห็นเพิ่นบอกแล้วบ่โทรศัพท์มาส่ง เด้อ เด้ออะ
สบายด
สิเดินทางไปเมืองโขงต่อ
ี
อ่ะอีพอไขเบิง
กูมาเอา
ไขเบิงมีไทยให้เพิ่นเบิง มาหอดมาถึงเด้อเด้อโทรศัพท์เด้
ได้ น้องผู้ใดหัวแรงๆ
อเอา <laughs>
อ้ายผู้ค้างอ่ะบ่ยาก
อีแม่ไปใส่แด่
คนไม่ใหญ่
ฮะ
สิเอาเครื่องเอาของให้
โดยกินข้าวแล้วบ่พอ
ต้นจะว่าหยัง
กินแล้วดิ
โดยพอแข็งแรงสบายดีคือเก่าเนาะ
นั่นดิโอ้ยหมาบ้า
คือเก่า
เอาอีพอเบิ่งโทรศัพท์แหน่โทร
ลูกจะญาติ
อ่า
ลูกจะญาติ อันนี้เอ้า
อ่า
แม่พ่อใหญ่ถือ
อ่า
ได้ผู้
อีแม่ไปใส่แหละ
ให้ดี
อีบู
อืม
หันนี้ยังแต่งของให้เอาหอยเอาหยังให้หัน
โอ้เอาหอยก่อนข้าวหนึ่ง
ใส่จังได เอาหอยหน่อไม้แน่
ได้เลย
บ่มี
อืม
หน่อไม้แน่ลูกเอ้ยบ่มีแนวแล้ว
แนวให้ หน่อไม้ว่าบ้านให้
โอ้เพิ่นให้ของตอนเนาะ
เออ
ป้าเอื้อยทาในรถสิไปเมืองโค้งไปย้ายเครื่องต่อพอ
บ่
เออ
เพิ่นสิดีใจแล้วบัดนี้ให้หอยให้นั่นพอได้
โอ้ ใครดู
พากันไปเฮ็ดกินเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวนางบ่ได้เก็บ เป็นบ้าน บ่ทันได้เก็บ
เด้ขายเบิ่ง
เอาจะคือแม่เก็บมากับพ่อเด้ปะนี่
เด้ มีสายสากมีนั่นครบ
โอ้
เด้โอ
โอ้ยผม้ขอบใจหลายๆ
ได้โทรศัพท์ใหม่เด้อเด้
เป็นเดือนปลายหรือว่าไปทางใด
อ
แต่ว่าโทรหากันอยู่
เออ เวียกหลายพอ
บริษัทอีสังมันส่งเข้ามา
พวมได้เอามาส่งเพิ่น
ก่อน
เอาไป
เอาไปสากก่อนเอาไปสากไว้
โด โอ้ยเอาไปสากรบ่
สากไว้2 ชั่วโมงแล้วว่ะ
โดย โดยมีขนมกินแซ่บๆเด้อร้านหน่อยเด้อร้านเพิ่น
ถือขนมตะบานี่
<laughs>
โอ้
มื้อใดเพิ่นสิมายามพอหั่นเอื้อยนางน้อยเนาะชื่อเพิ่นเนาะ
นั่งน้อยโหนับแต่กระเดือนปีใหม่ลาวเขาพุ่น
โอ
เพราะว่าลูกเพิ่นมันเข้าโรงเรียน
้ โอ
พัก้เทอมเพิ่นสิได้มา
โดย
ได้แหละ
อืม
แต่งให้เพิ่นเด้อเพิ่นก็ฟ้าวได้
โดย
ลูกเต้าเฮานี่
เอาไปสากมันเด้อ
เห็นอันเบิ่งในนี่พวกนี้เบิ่งได้เด้อไอ้ดงเขมรพวกเจ้า
โดยไปเที่ยวกะแม่น
<laughs> แล้วไปจักมื้อ
ไปเบิ่งลาดลาวเพิ่นก่อนพอเดี๋ยวสิเตรียมตัวไปใหม่ไปตั้งใจไปเที่ยวเมืองโขงก็เลยเพิ่นว่าเด้ร้านเขมรใกล้ๆนี่ก็เลยเข้าไปเบิ่งฮอดหน้าด่านซื่อๆโดย
โอ้ บ่ไปฮอดหน้าร้านนี่บ่
โดยบ่ได้เข้าไปในเมืองในเมืองเพิ่น300-400กิโลพู้นพอ ก็เลยว่าคันไปก็ค่ำติก็เลยว่า
โอ้ เมืองพนมเปญพุ่น
โดย
ว่าจะพอ
ไปง่ายอยู่ดอกเนาะ
โดยไปง่ายเขม้รเที่ยวสบายง่าย
โอ เห็นแต่พวกเขาไปพวกเขาบอก
อืม
ไปเขมรง่ายกว่าแนวอื่น
อืมอะดีใจบ่พอ
โอ้ยดีใจแฮะแหละลูกเอ้ยบ่เสียบ่หายอีสัง
<laughs> โดย
ไปสมความมุ่งมา่ปรารถนา
อ่ะสบายดีแม่สบายดี
มีแฮะ
เห็นไปเมืองก็เมนอยู่
<laughs> โดยเด้ได้โทรศัพท์ใหม่แฮ่งสิได้เบิ่งอีกแล้วบัดนี้
เบิ่ง
พักกันเบิ่งแล้วอันนั้น
อือ
ก็เบิ่งนี่แหละเบิ่ง
ถ้าเอื้อยนางน้อยมาจะสิมายามพร้อมเพิ่นอีก
แม่นแหละ
โดยปีใหม่เนาะเพิ่นมาเนาะ
ตอนนั้นแหละ
เฮ็ดสังฆทานอยู่หน้าแหละ
โดยมื้อใดให้เพิ่นบอกเพราะว่าติดต่อเพิ่นตลอดอยู่เอื้อยนางน้อยก็ได้โดยขอบใจเด้อเอื้อยเด้อ
มา โอ้ย ใจขอบใจคือกันนั่นแหละ
<laughs> โดย
หอยเพิ่นเพิ่นหน่อยบ่า หาของก่อนเพิ่นในเด้อแม่เอ้ย
ของฝากของตอนเนี่ยเพิ่นในเด้อเพิ่นว่า
โดย
บ่มีหยังแล้วของว่ามีแต่ห้อยกับน้ำใหม่นั่นแหละ
โดย
เสียโทรศัพท์ด่า
ได้ฮับเด้อเด้ อน้องหน่อยเด้อเอาบ๊ายบายเพิ่นแน่แม่พอ
บ๊ายบายแน่
บา
ดีเอ้ยบ๊ายบายแน่ลูก
ยบายน้องหน่อยบายท่านผู้ชมเด้อ
มาได้ที่
มาในที่มาในที่
มันเป็นนี่ต้องเกาะไป
เออ